สวัสดีค่ะ มาคุยกันต่อเรื่องภารกิจที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ตอนนี้สถานการณ์คือ Zhao Hai กำลังเอ่อต้องการเงินทุนเร่งด่วนเลย ใช่ค่ะ เพื่อพัฒนาอาณาเขตของเขา ก็เลยต้องเจรจาธุรกิจกับลอร่าเรื่องกระต่ายตาสีฟ้านี่แหละค่ะ
ครับ เริ่มกันที่กำลังการผลิตเลยไหมครับ Zhao Hai เนี่ยเขามีฟาร์มในมิติส่วนตัว
ใช่ค่ะ เขาคำนวณแล้วว่าเลี้ยงได้ทีละพันตัว โตเร็วมากแค่ สาม วันเอง
อืม เก็บเกี่ยวได้เดือนละสิบครั้ง เท่ากับว่าจริง ๆ ผลิตได้เป็นหมื่นตัวต่อเดือนเลยนะครับ
หมื่นตัวเลยค่ะ แต่ว่าตอนคุยกับลอร่าเขาบอกตัวเลขแค่ แปดพัน ตัวนะคะ
ครับ เขาให้เหตุผลว่ากันส่วนหนึ่งไว้ขยายพันธุ์เอง แล้วก็เผื่ออัตราการรอดด้วย คือมองการไกลเหมือนกัน
อ๋อค่ะ ซึ่ง แปดพัน ตัวนี้ลอร่ามองว่าอาจจะไม่เยอะมากนะ ถ้าเทียบกับฟาร์มใหญ่
แต่จุดเด่นมันอยู่ที่คุณภาพกระต่ายครับ เทียบเท่าสัตว์อสูรระดับ สาม เลยทีเดียว มีธาตุเวทมนต์สูง
ๆ คุณภาพดีเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอคุยเรื่องจำนวนแล้วก็มาถึงข้อเสนอสำคัญของ Zhao Hai
ครับ เรื่องหนังกระต่ายนี่แหละ
ใช่ค่ะ คือเขาจะขายเนื้อแต่ขอหนังคืน ช่วง สอง เดือนแรกนี่ขอคืนเดือนละ แปดพัน ผืนเลยนะคะ
รวม หมื่นหกพัน ผืน
แล้วต้องเป็นหนังที่แปรรูปแล้วด้วย พร้อมใช้ทำเสื้อผ้าเลย
อันนี้เป็นปัญหาเลยครับ เพราะปกติโรงงานเขาจะเก็บหนังไว้เป็นกำไรส่วนหนึ่ง
อ่า ใช่ค่ะ การต้องคืนหนังนี่คือรายได้เขาหายไป
ครับ อาจจะไม่มีโรงงานไหนยอมรับทำเลยด้วยซ้ำ
Zhao Hai ก็เลยต้องปรับข้อเสนอใหม่ค่ะ คือจากส่งเดือนละ แปดพัน ตัวเนี่ย
ครับ
เขาขอหนังคืนแค่ ห้าพัน ผืนพอ
อ๋อ แล้วส่วนต่างล่ะครับ กระต่ายอีก สามพัน ตัวกับหนังอีก สามพัน ผืน
อันนั้นล่ะค่ะ ให้ถือเป็นค่าดำเนินการค่าแปรรูปหนังไปเลย
อือหือ เหมือนยอมเสียเปรียบเลยนะ
ใช่ค่ะ ข้อตกลงนี้มีระยะเวลา สาม เดือน สรุปคือเขาต้องการหนังที่แปรรูปแล้ว หมื่นห้าพัน ผืน
ลอร่าก็ยอมรับข้อตกลงนี้นะครับ แม้จะดูว่า Zhao Hai เสียเปรียบช่วงแรก ๆ แต่ก็แสดงว่าเรื่องหนังนี่สำคัญกับ Zhao Hai มากๆจริง ๆ
สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องการจัดส่งล่ะคะ
Zhao Hai บอกว่าส่งได้ทันทีครับ อาจจะรอครบเดือนส่ง แปดพัน ตัวรวดเดียวเขาก็ได้ครับ
หรือทยอยส่งก็ได้
ครับ ประมาณ สามพัน ตัวทุก สิบ วันแบบนั้นก็ได้
คล่องตัวดีนะคะ แล้วก็มีเรื่องฮิงกี้ด้วย Zhao Hai เสนอให้ลอร่าเพิ่ม
ครับ เขาบอกว่าถึงจะยังผลิตได้เยอะมาก แต่ก็จะทยอยส่งให้เรื่อยๆ เป็นเหมือนของกำนัล
ลอร่าก็รับไว้นะคะ เพราะถึงฮิงกี้จะไม่แพง แต่ก็หายากเหมือนกัน การให้ก็ถือว่าให้เกียรติกัน
ครับผม หลังจากตกลงเรื่องกระต่ายเรียบร้อยแล้ว ก็คุยกันต่อเรื่องอื่น
ค่ะ เรื่องโรงสกัดน้ำมัน ลอร่าถามถึงความคืบหน้า
Zhao Hai ก็ยอมรับตามตรงครับ ว่ายังไม่ได้เตรียมพวกถังไม้ หรืออุปกรณ์เก็บน้ำมันเลย
ลอร่าก็เลยเสนอตัวช่วย บอกว่าจะส่งของจำเป็นมาให้พร้อมกับรถที่จะมารับหัวไชเท้าอีกสองวัน
แต่ Zhao Hai บอกว่าไม่ต้องลำบากครับ เดี๋ยวเขาจะส่ง Scale Wildebeest ซึ่งเป็นสัตว์อสูรขนส่งของเขาเนี่ย ไปให้ลอร่าใช้แทน
โอ้ มีสัตว์อสูรขนส่งส่วนตัวด้วย ทีนี้ลอร่าก็เลยถามต่อว่า แล้วมีพวกพืชผักเวทมนต์อื่นๆอีกไหมเผื่อจะรับซื้อด้วย
อันนี้แหละครับคือปัญหาใหญ่ของ Zhao Hai เลย
ปัญหาเรื่องเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาอธิบายว่าเมล็ดพันธุ์พืชเวทมนต์จริง ๆ เนี่ย หายากมากๆ ส่วนใหญ่ถูกควบคุมโดยตระกูลขุนนางใหญ่
อ๋อ ที่กริมเคยซื้อมาได้ส่วนใหญ่ก็เป็นผักธรรมดา
ๆ ครับ หรือไม่ก็เป็นแค่พืชกึ่งเวทมนต์ คือมีพลังเวทมนต์น้อยกว่ามาตรฐานเยอะเลย ประมาณหนึ่งในสิบเอง
น้อยมากเลยนะคะ
ครับ ข้อมูลจากสารานุกรมที่ลอร่าเคยให้ไว้ก็ยืนยันเรื่องนี้ คือพื้นที่ส่วนใหญ่บนทวีปมันไม่เหมาะจะปลูกพืชเวทมนต์ ที่ดินดีๆ ก็โดนขุนนางครอบคลุมหมด
แล้วการปลูกก็ต้องใช้เทคนิคเฉพาะอีก
แถมขุนนางใหญ่ๆ ก็กีดกันไม่ให้เมล็ดพันธุ์แพร่หลายออกไปสู่คนทั่วไปอีกด้วยครับ
พอรู้ปัญหาแบบนี้ลอร่าก็เลยเสนอตัวช่วยเรื่องเมล็ดพันธุ์
ครับ Zhao Hai ก็ไม่รอช้าเลย เสนอแผนทันที
แผนอะไรเหรอคะ
เขาขอให้ลอร่าช่วยออกภารกิจจ้างวานหรือ Mercenary Mission นะครับ
อ๋อ ให้พวกนักผจญภัยรับงานไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์
ใช่ครับ ให้รับซื้อเมล็ดพันธุ์พืชเวทมนต์ทุกชนิดเลยนะ ไม่ต้องเลือกประเภท
ทุกชนิดเลยเหรอคะ
ครับ ขอแค่เป็นพืชเวทมนต์ ราคาก็ตามความหายากไปแล้ว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่อยมาหักลบกับค่าสินค้าที่ลอร่าต้องจ่ายให้ Zhao Hai
โห เสนอแบบนี้ ลอร่าต้องแปลกใจแน่
แปลกใจมากครับ เพราะปกติคนที่จะหาเมล็ดพันธุ์พืชเวทมนต์หลากหลายขนาดนี้ คือพวกนักเล่นแร่แปรธาตุหรือนักปรุงยา
ๆ ไม่ใช่นักเวทมนต์ดำแบบ Zhao Hai
ถูกต้องครับ จุดนี้แหละที่ทำให้ลอร่าเริ่มสงสัยแล้วว่า เออ Zhao Hai คนนี้อาจจะมีทักษะหรือมีความสามารถอย่างอื่นซ่อนอยู่อีกนอกจากการเป็นนักเวทมนต์ดำหรือเปล่า
น่าคิดนะคะ สรุปแล้วการคุยกันครั้งนี้ก็ได้ข้อตกลงสำคัญหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องซื้อขายกระต่าย การคืนหนัง การจัดการเรื่องโรงสกัดน้ำมัน
ครับ แล้วก็แผนการหาเมล็ดพันธุ์พืชเวทมนต์ผ่านภารกิจจ้างวานด้วย
แต่ก็ทิ้งปมที่น่าสนใจไว้จากมุมมองของลอล่า
ใช่ครับ คือความสงสัยว่าทำไมนักเวทมนต์ดำอย่าง Zhao Hai ถึงต้องการเมล็ดพันธุ์พืชเวทมนต์มากมายขนาดนั้น มันดูไม่ปกติเลย
เป็นการบอกใบ้ว่า Zhao Hai อาจจะมีอะไรมากกว่าที่เห็นจริง ๆ นะคะ
ครับ อาจจะมีแผนการหรือทักษะบางอย่างที่เรายังไม่รู้ก็ได้ครับ